ใครกำลังมีปัญหานะครับ การที่น้องหมาชอบพุ่งเข้ามากินที่มือเราหรือขึ้นมาปงมาปีนจะแย่งอาหารนะครับ เราจะแก้ยังไงดีนะครับ วิธีแก้ง่าย ๆนะครับ ก็คือฝึกคอยให้เขารู้จักคอยก่อนกินอาหารนะครับ ด้วยชามอาหารนะ แบบนี้นะครับ ให้จับตัวน้องไว้ ถ้าตัวน้องตัวเล็กใช้วิธีมือจับนี่แหละ แต่ถ้าเกิดว่าน้องตัวใหญ่ให้ใช้สายจูงนะครับ แล้วสั่งน้องนั่งคอย ในการฝึกใหม่ ๆ ไม่จำเป็นว่าจะต้องคอยนานนะครับ เราเอาเพียงแค่ไม่กี่วินาทีที่น้องนั่งคอยนิ่งๆนะครับ อาจจะคอยแค่ สอง วินาที แล้วก็สั่งให้เขากินได้เลย จังหวะสั่งกินสำคัญที่สุดนะครับ ต้องบอกว่ากินตอนที่น้องกำลังนั่งคอยนิ่งๆอยู่นะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูนะอ่ะนั่งคอย คอย คอย กิน เห็นไหมครับโค้ชเชาจะรอจังหวะตอนที่เขานั่งคอยนิ่งๆ แล้วก็ก้นแตะพื้น พูดคำว่ากินแล้วให้น้องเข้าไปกินนะครับ หลังจากนั้นเราก็เพียงแค่ค่อยๆ แอบเพิ่มระยะเวลาในการนั่งคอยให้นานมากขึ้นเรื่อยๆ ทีละนิดทีละนิดนะครับ แล้วน้องก็จะเรียนรู้ว่าต้องนั่งคอยนานๆก่อนได้กินนะ ถ้าเกิดว่าใครนะครับมีคำถามนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ถามมาได้เลย อยากให้สอนอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ